ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณได้นำเสนอถึง เนกขัมมบารมี ที่แปลว่าการออกบวช หรือการออกเพื่อคุณอันใหญ่ หรือการเว้นบาป หรือการไม่ฆ่าสัตว์อื่นไม่เบียดเบียนสัตว์อื่น แต่อย่างนั้นก็มีความหมายแนวเดียวกัน ก็คือว่า เป็นการใช้ชีวิตในรูปที่ เรียกว่าธรรมจริยาคือการประพฤติธรรม และพรหมจริยาคือการประพฤติพรหมจรรย์ แต่พรหมจรรย์ที่ คนระดับพระโพธิสัตว์เมื่อยังไม่ได้ตรัสรู้ประพฤติปฏิบัตินั้น ถ้าไม่บอกไว้อย่างชัดเจนก็ตามแต่ว่าจากเรื่องชาดก ที่ศึกษาติดตามดู แล้วก็เทียบเคียงกับหลักพรหมจรรย์ทั้งหลาย ก็จะเห็นว่ามันก็อยู่ระดับศีลห้ากับศีลแปด และพรหมวิหารสี่ แล้วก็ ตัวผลนั้นก็เข้าถึงสมาบัติ คือรูปฌานและรูปฌานเป็นอย่างสูง เพราะการปฏิบัตินั้น ถ้าต่อเลยขึ้นไปจนเป็นพระยาบุคคลแล้วก็ไม่ใช่เรื่องพระโพธิสัตว์แล้ว มันเป็นเรื่องอีกสายหนึ่ง เพราะในความเป็นพระโพธิสัตว์กับความเป็นพระยาบุคคลนั้นไม่ได้อยู่ด้วยกัน พระโพธิสัตว์พอถึงเป็นพระยาบุคคลปั๊บก็เป็นพระพุทธเจ้าเลย คือไม่ได้เป็นอย่างอื่น แต่สายของพรหมจรรย์นั้นก็มีการลดหลั่นกันขึ้นไป อย่างที่ยกตัวอย่าง พวกดาบส8ประเภท มาถึงประเภทสุดท้ายที่ค่อนข้างอุกฤษมากคือประเภทที่8อาหารที่ใช้เป็นภักษา ก็หยิบกินเฉพาะใบไม้ที่หล่นมาจากต้นเท่านั้น ก็แสดงว่าใบไม้เหลืองหรือ ใบไม้ที่มันเกิดพายุ แล้วก็มีการหักโค่นลงมา ก็ร่วงหล่นได้ เพราะโอกาสที่จะกินยอดไม้เนี่ยไม่มีเลย หรือว่าถ้าเจอก็นานๆครั้งที่บอกว่า มันก็ใครไปทำให้หล่น โดยเฉพาะยิ่งก็พายุหรือพวกสัตว์ทั้งหลายเนี่ยทำให้หล่นลงมา แต่ในขณะเดียวกันท่านก็ สมาทานอุโบสถ และเจริญพรหมวิหาร จนถึงจุดหนึ่งก็บรรลุสมาบัติ สมาบัติ8ประการก็คือ รูปฌานสี่รูปฌานสี่ ในบาลีนั้น พระเจ้าทรงจำแนกแสดงประเภทของบุคคลในโลกเอาไว้ที่เกี่ยวกับเนกขัมมะหรือไม่เนกขัมมะนี่ ไว้เป็นสี่ประเภทด้วยกัน ก็ทำให้เราเห็นว่าหลักของเนกขัมมะซึ่งดูเป็นรูปแบบของนักบวชก็ตาม แต่เน้นที่การประพฤติปฏิบัติแล้วก็ความเปลี่ยนแปลงด้านจิตใจของบุคคลเหล่านั้น มันจึงกระจายตัวเองไปสู่กลุ่มคนได้ทุกๆกลุ่ม กลุ่มแรกนั้นเป็นกลุ่มสากลคือมีอยู่ทั่วโลก ได้แก่กายก็ไม่ออกคือใจก็ไม่ออก ก็ถามว่าออกจากอะไร ถ้าดูแบบนะดาบสก็คือออกจากเรือนเป็นต้นไป คือกลายเป็นผู้ไม่มีเรือน แล้วก็ออก จากการมีครอบครัว ไปเป็นผู้ไม่มีครอบครัว แล้วออกจากหมู่คณะไปเป็นผู้ไม่มีหมู่คณะ แล้วก็พยายามออกไปเรื่อยๆจนออกไปจากกิเลสไปโดยลำดับ แต่คนพวกนี้จะไม่ออกอะไร ก็หมายความว่า เป็นการใช้ชีวิตแนวโลกียธรรมสุดขั้ว คือหมกมุ่นวุ่นวายอยู่ด้วยอำนาจกิเลสแล้วก็ความทุกข์ทั้งหลาย เป็นวิถีชีวิตที่ใช้ไปในคันลองแห่งอบาย เป็นนักเลงหญิงนักเลงการพนันคบคนชั่วเป็นมิตรเกียจคร้านทำการงานเที่ยวกลางคืนตื่นการเล่นต่างๆซึ่งเป็นชีวิตที่สาธารณะทั่วไป ประเภทนี้ก็คงไม่นับไปนะฮะแต่ว่ามันก็เป็นคนอยู่ในโลก คือไม่นับว่าเป็นพรหมจรรย์ไม่นับว่าเป็นธรรมจริยาแต่ว่าก็เป็นคนประเภทหนึ่ง ที่มีอยู่ในโลกนี้แล้วก็ค่อนข้างจะมาก ก็บางคนก็นอกศีลนอกธรรมไปเลย มีพฤติกรรมการครองชีวิตที่ค่อนข้างจะรุนแรง แนวที่สองเนี่ยเป็นแนวที่เรียกว่ากายออกแต่ใจไม่ออก คือหมายความมาโดยรูปแบบ เราอาจจะบอกออกบวชเป็นพระภิกษุโกนผมโกนหนวดจนถึงกับโกนคิ้วนุ่งห่มผ้ากาสาวะ ไปอยู่เป็นสถานที่ในวัดวาอารามหรือเที่ยวธุดงค์หรือเที่ยวอะไรก็ตามอย่างที่เราเห็นพระทำกันเนี่ย โดยเนื้อหาสาระจริงๆแล้วเนี่ย จิตใจของท่านออกจากอำนาจกิเลสได้หรือไม่ สิกขาบทบัญญัติต่างๆที่พระเจ้าทรงบัญญัติไว้ท่านปฏิบัติตามหรือไม่ ถ้าว่าจิตใจของท่านไม่ได้จางไม่ได้คลายไม่ได้ลดละบรรเทากิเลสออกไป มันก็กลายเป็นรูปแบบเป็นวิถีชีวิต ที่เราเรียกว่า กายน่ะออกจริงคือปฏิเสธไม่ได้หรอก แต่ว่าจิตใจท่านไม่ได้ออก ถ้าถามว่าได้ไม่ได้ออกจากอะไรโดยรูปแบบก็คือไม่ได้ออกจากการเบียดเบียน นั่นคือเนื้อหาจริงๆเนื้อหาของความเป็นผู้ออกเนี่ยคือไม่เบียดเบียนใคร สมณะก็คือผู้ไม่เป็นข้าศึกอะไรกับใคร จะอยู่ในที่ใดก็ตามนะเป็นมีความรู้สึกต่อคนโดยความเมตตากรุณา ตามสมควรแก่สถานะ ซึ่งแน่นอนในภาคของการปฏิบัตินั้นจะต้องมีการสำรวมระวังตามบทบัญญัติของศีล แล้วก็มีการพัฒนาตัวเองฝึกปรือตัวเอง จนถึงกับควบคุมจิตใจตัวเองได้ที่เรียกว่าธรรมะ ก็สามารถจะเบรกตัวเองหยุดตัวเองไม่ให้ประพฤติไม่ให้กระทำความชั่วได้ แต่ว่าท่านก้าวไปได้ขนาดนี้ก็ชื่อว่าเป็นผู้ออก แต่ถ้าไม่ก้าวไปมันก็ออกได้เฉพาะกาย ใจของท่านยังไม่ออกถ้าถามว่ากับประเภทแรกอะไรดีกว่าก็ดีกว่าแน่นอน ดีกว่าประเภทแรกแน่นอนเพราะอย่างน้อยที่สุดเนี่ย มันก็หลุดพ้นจากอำนาจของกิเลสไป หยาบๆนะก็หลายระดับ ไม่มีบุตรไม่มีทรัพย์ไม่มีครอบครัว ไม่มีปัญญา ก็อย่างน้อยก็เป็นวิถีชีวิตที่สงบขึ้นนะ ประการที่สามนี่ค่อนเข้าถึงเนื้อหาคือไม่ได้ติดในรูปแบบแล้วตรงนี้ หมายความว่าสาธุชนทั้งหลายเนี่ย ที่ใฝ่ดีมีมากพอ ก็สามารถจะเลือกใช้ชีวิตในลักษณะนี้ได้ ท่านเรียกว่าใจออกแต่กายไม่ออก คือหมายความว่าภายในจิตใจเนี่ยมัน ไม่มีความคิดในทางนองเบียดเบียน ไม่มีการพูดมันเป็นการเบียดเบียนตนเองและเบียดเบียนบุคคลอื่น ก็งดเว้นการกระทำที่เป็นการเบียดเบียนตนเองและการเบียดเบียนบุคคลอื่นแม้แน่นอนก็ท่านก็ฝึกปรือท่านก็อบรมตนเองอยู่ภายในบ้านนี่แหละแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้รูปแบบอะไร เป็นคนประเภทที่เข้าใจในกระบวนการของกรรม เพราะเรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องเฉพาะตัวคนนั้น ใครทำกรรมใดไว้ก็จะต้องเป็นผู้รับผลกรรมนั้นก็ว่า ชีวิตก็เป็นไปตามกระบวนการของกรรม แล้วก็มีการฝึกปรืออบรมตัวเองข่มใจตัวเอง คือพวกนี้ปฏิบัติพัฒนาได้ไปเรื่อยๆนะฮะ จนไปถึงระดับที่เรียกว่าเป็นพระอนาคามี เป็นพระยาบุคคลชั้นสาม ก็เรียกว่าโดยคุณธรรมแล้วเนี่ยก็สูงกว่าพระภิกษุที่เป็นสามัญ สูงกว่าพระโสดาสูงกว่าสกิทาคา แต่โดยเพศเนี่ย พระยาบุคคลแม้ระดับอนาคามีก็ยังต้องให้ความเคารพนับถือภิกษุซึ่งเป็นอุปสัมบันแล้วก็อยู่ในเพศ ก็เรียกว่าอุดมเพศ ไอ้ส่วนจิตใจท่านก็เป็นคนรับผิดชอบของท่านเอง แต่โดยสถานะของพุทธบริษัทแล้วเนี่ย ท่านก็วางกันไว้อย่างนั้น เราจึงเรียกไว้สองกลุ่มใหญ่นะฮะเรียกโดยเพศ เรียกรูปแบบของการบวชที่ถูกต้องตามพระธรรมวินัย ว่าเป็นอุดมเพศ แต่พูดเฉพาะข้างนอกเหมือนกันนะ แล้วก็เรียก ชาวบ้านซึ่งจิตใจอาจจะสูงส่งก็เรียกว่าหีนเพศคือโดยรูปแบบเนี่ย ก็เพศต่ำกว่า แต่ว่าต่ำในที่นี้ที่จริงมันต่ำโดยเพศแล้วก็ ต่ำโดยศีลแล้วก็ต่ำโดยคุณธรรม แต่คุณธรรมนี่กำหนดไม่ได้นะฮะอย่างที่บอกว่าคุณธรรมนั้นกำหนดกันไม่ได้ เพราะว่าคนที่ไม่มีรูปแบบอะไรเลย เป็นตาสีตาสายายมายายมีเนี่ยบางทีจิตใจดีกว่าท่านที่อยู่ในรูปแบบ แล้วข้อสุดท้ายนั้นก็คือออกทั้งกายทั้งจิต ก็หมายความมาจากรูปแบบที่สองนั่นแหละ ท่านออกจริง หมายความว่ากายของท่านก็สงบลงวาจาของท่านก็สงบลงจิตใจของท่านก็สงบลงอาการของกิเลสก็จางไปคลายไปบรรเทาไปจน สะท้อนออกมาเป็นรูปธรรม คือไม่เบียดเบียนตนเองแล้วก็ไม่เบียดเบียนบุคคลอื่น ทำประโยชน์แก่ตนเองทำประโยชน์แก่บุคคลอื่น ก็มีความสูงมีความประณีตขึ้นไปโดยลำดับจนถึงโน้นแหละพระอรหันต์ พระปัจเจกพุทธเจ้าพระพุทธเจ้า แต่ว่าในแนวของเนกขัมมบารมีไม่ได้พูดระดับโน้นนะเพราะระดับโน้นเลยไปละ มันเป็นผลของเนกขัมมบารมีไปละ แต่ก็เป็นการเรียงสายยาวให้ดูนั่นเอง ก็เพื่อต้องการให้เห็นว่ามันสาธารณะทั่วไปแก่คนทั้งหลาย ในพรหมจริยกถา ท่านสาธุชนคงนึกออกใน บทมงคลสูตร ที่ท่านใช้คำว่าตโปจะพระเมจริยันจะอริยสัจจานรัสนังนิพพานัสสัจจิกริยาจะเอตมังคลมุตตมัง คำว่าพรหมจริยาจะเนี่ย คือการประพฤติพรหมจรรย์ ท่านก็รวบรวมคำว่าพรหมจรรย์ทั้งหลายที่ปรากฏอยู่ในคัมภีร์พระพุทธศาสนาโดยฤาษีชีไพรโดยนักบวชโดยใครก็ตามที่พระเจ้าทรงรับรองว่าเป็นพรหมจรรย์เนี่ย พระพรหมจรรย์ก็หมายความว่าเป็นการประพฤติประเสริฐหรือการประพฤติธรรม ถ้าประพฤติประเสริฐเราก็เรียกว่าพรหมจรรย์ถ้าประพฤติธรรมเราก็เรียกว่า ธรรมจริยา แต่ก็เป็นอันเดียวกันนั่นแหละ เป็นการใช้ชีวิตที่ประเสริฐขึ้นไปโดยลำดับก็คล้ายๆกับอะไรล่ะ คล้ายๆกับนักเรียนระดับอนุบาลด้วยกันชั้นสูงก็ถือว่าประเสริฐกว่าชั้นล่าง ประถมก็ป.6 ก็ประเสริฐกว่าป.1 2 3 4 5 มัธยมก็ม.6 ก็ประเสริฐกว่าอีก3อีก5 ม.ข้างล่าง ปริญญาตรีปี4ก็ประเสริฐกว่าข้างล่างกันไปต้นเนี่ยนะฮะคือมันก็เทียบเคียงกันในชุดของเขา ก็ทำให้คนเดินเป็นรูปบันไดขึ้นไปได้เรื่อยๆมีความสงบมีความประณีต จากเพลิงกิเลสและเพลิงทุกข์ขึ้นไปได้โดยลำดับ เพราะฉะนั้นก็จะนำพวกพรหมจรรย์มาเรียงให้ดูว่า บางเรื่องมันก็เป็นวิถีชีวิตที่กายเราไม่ต้องมีรูปแบบอะไร นะแต่ว่าเราก็ประพฤติพรหมจรรย์ได้ระดับหนึ่ง ประเภทที่เรียกว่าใจออกแต่กายไม่ออกในขณะเดียวกันพวกที่กายออกแล้วถ้าเพิ่มตรงนี้ขึ้นมาสมบูรณ์มันก็ออกได้ทั้งกายทั้งใจ ก็สรุปว่าเป็นวิถีชีวิตที่สงบบาปสงบอกุศลให้แก่บุคคลทุกประเภทที่ ใส่ใจในธรรม มีความยินดีในธรรม ประการแรกก็คือทานที่ได้เคยจำแนกแสดงไว้แล้วนะฮะเป็นทานบารมีนั่นแหละก็ถือว่าเป็นพรหมจรรย์ประการหนึ่ง แล้วก็เป็นการออกจากกิเลสระดับหนึ่ง ประอย่างที่บอกไว้แล้วว่าในความเป็นทานนั้นที่จริงก็ออกจากโลภโกรธหลงเหมือนกัน ประการต่อไปนั้นเขาเรียกว่าเวยาวัจจมัย คือการแสดงความมีน้ำใจ อาจจะเคารพอาจจะนับถืออาจจะศรัทธาอาจจะสงสารอาจจะภักดีก็แล้วแต่ เป็นการบริการช่วยเหลือเกื้อกูลกับบุคคลอื่น ขวนขวายด้วยการบ้างโดยกายบ้างโดยวาจาบ้าง ก็ถือว่าเป็นเวยาวัจจมัย เห็นคนก็ถือของหนักก็ช่วยหิ้วเขา เห็นเด็กกำลังข้ามถนนคนชราข้ามถนนก็ช่วยไปจูงเขาข้ามมา เห็นคน ผู้หญิงมีครรภ์ขึ้นมาในรถเห็นพระขึ้นมาในรถเห็นคนแก่ขึ้นมาในรถเห็นผู้หญิงเด็ก ขึ้นมาในรถก็ลุกให้ ก็เป็นเวยาวัจจมัยแบบง่ายๆ เห็นเศษขยะเศษแก้วก็ทิ้งเอาไว้ก็เก็บไปใส่ถังขยะเสีย ซึ่งหมายความว่าใครก็ตามที่มีน้ำใจเป็นกุศลเป็นสาธารณะพอประมาณนะฮะ ก็สามารถจะปฏิบัติพวกเวยาวัจจมัยนี่ได้ตลอด เป็นการแสดงความมีน้ำใจต่อคนทั้งหลาย ที่เรามักพูดว่าโอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นการสงเคราะห์อนุเคราะห์ดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันเอื้อทอนห่วงใยกัน ก็ไม่ต้องสนใจหรอกว่าเขาจะมีความรู้สึกยังไงแต่รู้สึกว่าเราได้ช่วยเหลือเขาก็พอแล้ว คือคนที่จิตใจเข้าถึงประเภทนี้เนี่ยเขาจะไม่คิดหยุมหยิมไม่ได้คิดมาก ไม่ได้คิดแบบตกเบ็ดหรือไม่คิดแบบอ่อยเหยื่ออะไร แต่ว่าการใดที่ทำไปแล้วมันเกิดประโยชน์ เราเองรู้สึกเป็นสุขใจสบายใจที่ได้ทำเขาเองหลุดพ้นจากปัญหาต่างๆแต่จะมากหรือน้อยก็ตามก็เป็นระยะสั้นๆก็ถือว่าเป็นความดีที่ควรแก่การภาคภูมิใจ มีพระพุทธดำรัสที่ทรงแสดงไว้ข้อหนึ่ง คือกระชับดี รับสั่งว่ายัตถายัตถายัตถะละเพตะอันถัง ตัถาตัถาตัถะปรักกเมยะ ประโยชน์พึงเกิดขึ้นในที่ใดๆโดยวิธีใดๆบุคคลควรใช้ความพยายามในที่นั้นๆโดยวิธีนั้นๆหมายความว่ามองไปที่ผลประโยชน์ซึ่งจะเกิดขึ้นแก่เราก็ได้แก่คนอื่นก็ได้หรือว่า ถ้าทั้งสองฝ่ายได้แล้วก็ดี แต่อย่างน้อยที่สุดพวกไวยาวัจจมัยเนี่ยเรารู้สึกสุขใจที่ได้ทำขอรู้สึกสุขใจที่ได้รับการแบ่งเบาภาระได้รับการช่วยเหลือ แสดงความมีน้ำใจของบุคคลอื่น พื้นฐานตรงนี้ก็อยู่ในการเรียกว่ารักมนุษย์ ท่านจึงจัดเข้าไว้เป็นบุญญกิริยาวัตถุประการหนึ่งในพวกการบำเพ็ญบุญทั้งหลาย ประการต่อไปก็คือพวกศีลอย่างที่ว่าไปแล้วนะฮะคือการประพฤติปกติทางกายทางวาจาทางใจ เป็นพวกศีลบารมีพวกนี้ก็เป็นบารมีด้วยนะฮะแล้วก็ในขณะเดียวด้วยขณะเดียวกันก็เป็นบุญญกิริยาด้วย ประการต่อไปคือจะเรียงจากง่ายๆไปหายากๆขึ้นนะครับ ประการต่อไปก็คืออุโบสถศีล ซึ่งเป็นการรักษาศีลชั่วคราวแต่ว่ามีความประณีตขึ้น คือศีลแปดเนี่ยมัน มีเพศสัมพันธ์ไม่ได้ แล้วก็งดเว้นจากการรับประทานอาหารในเวลาวิกาล งดเว้นจากการขับร้องประโคมดนตรีดีสีตีเป่า ตลอดถึงดูการแสดงการเล่นเหล่านั้น แล้วก็เว้นจากการประดับประดาร่างกายจนหรูหราฟู่ฟ้าฟุ่มเฟือย ก็ การแต่งเนื้อแต่งตัวตามปกติ คือไม่ต้องตกแต่งไม่รู้ราวคู่ฟ้ามากเกินไป ก็เป็นวิถีชีวิตแบบเรียบง่าย ไม่ค่อยฝืนแต่ความรู้สึกนึกคิดอะไรเท่าไหร่หรอก แล้วก็งดเว้นจากการนอนบนที่นอนสูงใหญ่ ที่นอนสูง ที่นอนใหญ่นะฮะหรือสูงทั้งสูงทั้งใหญ่เนี่ยแหละ ก็ภายในที่ปุด้วยสิ่งที่กระตุ้นราคะ ก็ไม่นอน ในที่นอนเหล่านั้นแต่ว่าเป็นการปฏิบัติในช่วงวันหนึ่งกับคืนหนึ่งซึ่งอย่างที่เคยบอกไว้ในวันก่อนนะว่าถ้าเรานับจริงๆก็ ประมาณสัก 18 17 ชั่วโมงครึ่งนะ มันก็ผ่านพ้นพันธกรณีตรงนี้ไปแล้ว ตอนการฝึกปรือปฏิบัติชั่วคราวโดยเน้นไปที่การบรรเทากามราคะ ตอนนี้เป็นเพราะอะไรเพราะว่า ศีลแปดเนี่ยข้อที่3มันเป็นอภรรม คืองดเว้นจากการมีเพศสัมพันธ์แต่ไม่ได้หมายความว่าจับต้องถูกเนื้อต้องตัวอะไรกันไม่ได้นะฮะ อันนั้นเป็นศีลอีกระดับหนึ่งเรียกศีลของนักบวช ก็เรียกว่า อนาคาริยวินัยวินัยของคนที่ไม่มีบ้านมีเรือน มันก็แน่นอนแหละคือไปจับต้องถูกเนื้อต้องตัวอะไรต่ออะไรกันไม่ได้แล้วก็โดยละเอียดจริงๆถ้านักบวชประเภทนี้นะฮะ แม้แต่ว่าในหมู่พระด้วยกันหรือในหมู่สามเณรด้วยกันในหมู่ภิกษุณีด้วยกันในหมู่อะไรล่ะสามเณรีด้วยกันเนี่ย เป็นการจับต้องกายแต่ว่ามีความรู้สึกในทางเพศความโน้มเอียง ไปในทางเพศเนี่ยความรู้สึกอะไรล่ะ ปัจจุบันที่มีปัญหาวุ่นวายอยู่เรียกรักเพศเดียวกันเนี่ยก็ไม่ได้นะฮะ คือว่ามันเป็นวินัยระดับหนึ่ง แต่ว่าถ้าจับต้องโดยปกติธรรมดา ก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ตามปกติในแวดวงของพระเนี่ยเราไม่ค่อยจับต้องอะไรกัน ก็เป็นไว้แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเจ็บไข้ได้ป่วยนะฮะก็จะช่วยเหลือกันคือจับเนื้อต้องตัวในแวดวงพระด้วยกันพระกับพระเนี่ยก็ไม่ค่อยจับกัน มันก็ เป็นวัดปฏิบัติอีกระดับหนึ่งมันประณีตขึ้น แต่ก็สำหรับชาวบ้านแล้วไม่ได้แปลกอะไร เขาห้ามเฉพาะในกรณีที่ จับต้องโดยความกำหนัดในทางเพศ เพราะอะไรเพราะเป็นวิถีครอบครัวนะฮะคือเราไม่ได้ออกไปนอกบ้าน ในบ้านก็มีลูกมีหลานก็เต็มบ้านเต็มเรือนอยู่ อย่างนางวิสาขามหาอุบาสิกานี่ชัดเจนนะครับไปไหนลูกหลานก็ยาวเฟ้ยเลย เพราะลูกของท่าน20หลานของท่าน400นะฮะ นึกดูเป็นขบวนขนาดไหนแล้วก็ยั่วเยี้ยไปหมดแหละลูกหลานของท่านเนี่ย แต่ท่านเป็นมหาอุบาสิกา ก็เหมือนกับ เป็นพี่สาวคนโตโดยซ้ำไปนะ คือมายังมองอยู่เรื่อยๆว่าไป นางวิสาขานี่ทำตัวเหมือนกับลูกสาวคนโตของพระพุทธเจ้า ดูแลเขาหมดแหละภิกษุณีท่านก็ดูแลภิกษุก็ดูแลเจ็บไข้ไม่สบายดูแลเขาหมด มาเข้าวัดทีหนึ่งก็ไม่ได้อยู่ที่นั่นหรอกดูที่ใครเจ็บไข้ไม่สบายบ้างมีอะไรขาดแคลนบ้างจะไปดูแลแต่ไม่จุนจ้านนะฮะ ไม่จุนจ้านไม่เข้าไปทำเจ้าแม่อยู่ภายในพระเชตวันไม่ใช่อย่างนั้น แต่ว่าจะมีลักษณะเหมือนกับพี่สาวคนโตของพระไม่ใช่เหมือนลูกสาวคนโตของพระพุทธเจ้า คล้ายๆอย่างนั้นเนี่ย ก็ ท่านรักษาศีลแปดแต่ว่าก็จริงก็วิถีชีวิตท่านก็ปกติธรรมดา เพราะงั้นจึงห้ามเฉพาะในกรณีที่ การจับต้องด้วยจิตกำหนัดในทางเพศ ถ้าไม่อย่างนั้นก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไร เห็นไหมมันศีลข้อเดียวกันชื่อเหมือนกันเลย แต่ว่ามีความประณีตแตกต่างกันโดยเพศโดยสถานะของบุคคลซึ่งประพฤติพรหมจรรย์ข้อนั้น ดังนั้นข้อทั้งหมดเนี่ย ไม่ใช่ทั้งหมดเดี๋ยวจะว่าต่อไปแต่เฉพาะที่ว่ามานะฮะ ก็จะเห็นว่ามันก็คือทานคือวิยาวัจจมัยก็คือศีล แล้วก็ศีลนั้นก็ย่อยไปเรื่อยๆทุกข้อเนี่ยมันเป็นพรหมจรรย์ เป็นพรหมจรรย์ไปทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นศีลเล็กศีลน้อยก็ตามแต่ว่าที่ท่านเน้นไปจริงๆเนี่ยเน้นจาก8หมายความมันเน้นจากศีล8ขึ้นไป แต่บางครั้งศีล5เองนะฮะก็เป็นพรหมจรรย์ เพราะว่าในความเป็นศีล5มันก็สูงกว่าวิยาวัจจมัย วิยาวัจจมัยเองเขาก็เป็นพรหมจรรย์เพราะงั้นศีล5เองก็เป็นพรหมจรรย์ตามไปด้วย ต้องฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี